ถานที่สวยงาม
ค่ะ
นอกจากจะให้โอกาสพระเอกนางเอกเข้ามาถ่ายหนังนะ
ค่ะที่เนี่ยเป็นที่สถานที่ แต่งงาน
อ๋อรับจัด
รับจัดเลยค่ะ
ให้ใช้สถานที่อ๋อครับ
wedding เลยใช่แล้วก็ส่วนมากจะชอบนะคะ
พี่ว่าทำเองหรือเปล่าไอ้
พี่วา
สตูดิโอตรงเนี้ย
ใช่ค่ะเราทำเองแต่ว่าทำโดยลูกสาว
อ่าฮะ อ๋อให้ลูกสาวดูแลในงานส่วนนี้
ให้ลูกสาวดูแล เพราะพี่บอกว่าแขกมาทานอาหารเนี่ย
อืม
ถามเรื่อยๆ
อืม
ถามเนืองๆมาเรื่อยๆว่าที่นี่ทำไมไม่รับจัดแต่งงาน
ครับ
wedding
อืมอืม
เราก็เลยบอกอพี่ไม่มีเวลาทำแล้วอะ
ครับ
แต่ถ้าจะทำก็ลองปรึกษาลูกลูกบอกว่าถ้าหม่าม้าชอบ
อืม อืม
หม่าม้าชอบมีแขกใครมาเยี่ยมเยียนหม่าม้าบ่อยๆ
ครับ ครับ อืม
ก็หม่าม้าก็
อืม
ทำเจี๊ยบจะไปดูให้
อืม อืม
ลูกสาวพิมนาราก็จะมาดู
ครับตอนนี้ถือว่า
เต็มตัวแล้ว
รับเป็นทางการแล้ว
รับเป็นทางการหลายๆคู่เลยทุกเดือน
แล้วจะเราจะดูรายละเอียดจากที่ไหนฮะ
อ๋อที่ Facebook ค่ะ
Facebook ใช่ไหมฮะ
อ่า Facebook
ชื่อ
ฐาน Heritage
ฐาน Heritage
ฐาน Heritage ค่ะ
โอเค ฮะ